มามากด้วย
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Eddy Voyage สามหกห้า อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆบินลัดฟ้าไปช้อปปิ้งที่ปารีสกับเอ็ดนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
นี่ครับ ตอนนี้อยู่ที่ Boulevard Haussmann Boulevard นะครับ มันจะมีแกลเลอรี่ลาฟาเยต แล้วก็มีพังทองนะ เราจะเข้าไปพังทองเพราะเอชอบมากกว่า มันจะคนมันจะน้อยกว่าเยอะเลยนะครับ อืม นี่บรรยากาศ อยู่ข้างนอกไม่ต้องใส่มาสก์แล้วนะครับ ใส่แต่ว่าเวลาจะเดินเข้าห้าง ผีหลอกมากเลยอ่ะ พังทอง ของยี่ห้อนี้สวยมากอ่ะ คาซาบังกาดูดิ ราคาสี่หมื่น ชอบตัวนี้จังเลยอ่ะ หนึ่งพันยูโร สวยจัง ยี่ห้อนี้ไม่เคยรู้จักเลย คาซาบังกานะครับ เป็นชื่อเมืองใน โมร็อกโกนะครับ สวยจัง อันนี้ของคาซาบังกานะครับ มันไม่ลดอ่ะ หกร้อยห้าสิบ แต่ชอบมากเลยอ่ะ มันเป็น silk ดูดิ Blazer ตัวนี้ว่าไง เป็นไงบ้าง ขอนางลองนะครับ blazer ของเบลแมงพอดีอยากได้ ต้องนานละ ไม่รู้ลดราคาหรือเปล่า ผ้ามันไม่สวยเนาะ ใส่แล้วมันดูแบบ ตัวนี้ของ Moschino สวยดีนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ยูโร ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Moschino นะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ราคาโอเคเลย detail แบบน่ารักเลยนะครับ แต่ว่า รัดไปนิดนึงปะ แต่จะเอาตัวนี้แหละ ดูบูตองทำอย่างนี้ด้วยอ่ะ คือมาทำ shopping vlog ที่ปารีสครั้งเนี้ย แล้วรู้สึกเลยนะว่ามันน่าเศร้ามาก มันแบบเงียบมาก ปกติปารีสมันจะเป็นเมืองช้อปปิ้ง แล้วมันจะเป็นเมืองท่องเที่ยวที่แบบคนเยอะมากอ่ะ แต่แบบคือเมื่อกี้ที่ถ่ายให้เพื่อนๆเห็นนะ ผีมันหลอกมากเลยอ่ะ แล้วเราแบบเราไม่เคยเห็นปารีสใน ขนาดเนี้ย แต่ก็เข้าใจนะว่ามันยังไม่ได้เปิดขนาดนั้น แต่ว่า life มัน back แล้วอะแต่ว่าเออ อย่างอย่างไรก็ตามก็คือในช็อปไม่มีมนุษย์เลยค่ะ อีดอกงงมาก นี่นะครับลาฟาเยตมันจะมีทั้งออมแล้วก็ของชนีเนาะเราจะไปของชนีแล้วกัน เพราะว่า เออ มีเวลาตอนนี้ครึ่งชั่วโมงนะคะ อีดอกเราจะไปถ่ายข้างในให้ดูนะ ไม่ดูละคือมาสายเกินไปไงคิดว่าตอนแรกคิดว่าจะเอามา vlog พรุ่งนี้แต่ดัดจริตอยากจะมาวันนี้ แล้วก็จะมาตอนห้างปิดก็เออเพราะเดี๋ยวแฟนเอสมาแล้วเดี๋ยวเอสจะไม่อยากพาเขามาที่ช้อปปิ้งละเพราะชีจะไม่ค่อยชอบช็อปนะ ก็เดี๋ยวเออมาพาให้ดูวันนี้นะเร็วๆ แต่ว่าเพื่อนๆที่ชอบดู shopping vlog เนี้ยเคยเห็นอยู่แล้วล่ะว่าปารีสไอ้แกลเลอรี่ลาฟาเยตอะมันสวยขนาดไหนเนาะเอสก็มาบ่อยแต่ว่า เราถ่ายให้ดูแล้วกันว่าข้างในมันสวยยังไง อ่ะถ่ายให้ชัดๆเลยนะว่ามันสวยเป๊ะปังอลังเวอร์ขนาดไหน อีดอกนี่ห้างนะคะ ไม่ใช่วัง แกลเลอรี่ลาฟาเยตค่ะ ที่ปารีสนะคะฝรั่งเศส ปกติเนี่ย คนเป็นล้านเลย แต่ว่านี่ก็คือผีหลอกนะคะ อีดอก อีดอกสวยงามนะ แต่ราคาไม่ถูกนะจ๊ะ นี่น่ารักมาก Oh, it's very cute actually. นี่นะครับเลอบองมาเช่นะครับ มันจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำเซนนะครับ อยู่ตรงบนถนนซานเจอร์มองเดเพลนะครับ ก็เดินมาเรื่อยๆ หรือว่าจะนั่งรถ subway metro หรือจะขี่จักรยานมาก็ได้ ห้างเนี้ยเอ็ดชอบไปช็อปมากกว่า Printemps แล้วก็แกลเลอรี่ลาฟาเยตเพราะว่ามันเป็นแบบ คนมันน้อยกว่า แล้วก็เออมีความเป็น Parisian จริงๆเราจะถ่ายข้างในให้ เลอบองมาเช่คือแบบสวรรค์ของนักช็อปอย่างจริงจังแล้วมันไม่วุ่นวายมากนะครับ และของแบบ อืม ก็มีแต่ของปังๆเนาะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะจ๊ะโลเอเว่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
Collector Square นะครับ จะเป็นออนไลน์ consignment platform ที่ base ที่ปารีสค่อนข้างจะ reputable มากกว่า Vestiaire Collective นะเอสคิดว่าเพราะของเขาค่อนข้างจะคัดมาเยอะเหมือนกัน
แต่ราคาดูเดอีดอกแพงมากสีนี้คือสีเหี้ยเลยเนี่ย ขายแบบแรงมาก ดูดิ เคลลี่ยี่ห้าสองหมื่นกว่ายูเค
Marché. Of course, they're all for sale anyway.
อ่าโอเค
Um, but yeah,
นี่ใครมีโอกาสได้มาปารีสนะครับ ต้องมาร้านนี้นะ พวกแบบสกินแคร์ที่เป็นแบบว่า drugstore ถูกมากแล้วก็ราคาดี แล้วก็มีให้เลือกเยอะมากนะครับ City Pharmacy อยู่ตรงซางจุมองดูเพรแล้ว ว่าจะไม่ซื้อแล้วเสียดูสิ นี่ไง ถูก Standalone Shop จ้า เลิศไหมล่ะ ตื่นเต้นมากเลย ตอนนี้อยู่ฟาบวกนะครับยี่สิบสี่อยู่ข้างบนชั้นที่เป็นชั้นกระเป๋าอะ จริงๆแล้วจองคิวมาไม่ได้คิวด้วยนะ แต่ว่าเออโชคดีที่โค้ชเขาให้คิวมาเราก็ตื่นเต้นมาก Oh my god having a heart attack พระบุตรนะคะ ลาแอร์เมสให้อีกแล้วค่ะ น่ารักที่สุดเลยที่รัก จุ๊บจุ๊บ ตอนนี้อยู่ฟาบวกนะครับ เมาแชมเปญไปแล้วเรียบร้อย <laughs> คือจะบอกว่าช้อปปิ้งแถวเนี้ยเลิศมาก มีช็อปแบบที่เป็น stand alone เยอะมาก มีแวมเป้เมื่อกี้ไปถามนาฬิกามานะครับ มีช็อปเยอะมาก ใครที่แบบว่าไม่อยากไป Printemps หรือว่าแกลเลอรี่ลาฟาเยตอะเอ็ดแนะนำเอ็ดชอบแถวนี้มากกว่านะ เพราะเอ็ดรู้สึกว่า Printemps กับเอ่อลาฟาเยตอะคนจีนเยอะแล้วมันแบบมันวุ่นวายมากเลย ชอบแบบชอบช็อปที่เป็น stand alone แถวเนี้ยมากกว่า แต่ว่า อยู่ต้องเดินไงเออแต่เราเป็นคนเดินเก่งอยู่แล้ว แต่ตอนนี้ก็คือเจ็บตีน Color Story Fendi ด้วยนะครับ โอ้ น่ารักเชียว Bucket bag นะครับ Peekaboo Fendi ไม่เข้านะคะ เพราะตังค์หมดแล้วค่ะ อีดอก ไม่มีเงินแล้วค่ะ งานเงินก็ไม่ทำค่ะ ดูคำบอลนะครับ
รีวิวห้องน้ำแชแนลปารีสหนึ่ง
Very nice. วันนี้อากาศดีมากและคนก็เยอะแบบมากมายดอก น่ากลัวเลยทีเดียวนะคะช้อปปิ้งแถวเลอมาเคก็ปัวเหมือนกันนะ เห็นปะ ดูอาราเกนแต่ละช็อปเนาะ มีชาแนลโบเต้ด้วย ครับ มันจะมีพวก High Street High End ก็มีนะ มี Sando มี Maje แบรนด์ที่เป็นแบรนด์ของฝรั่งเศสจริงๆ แถวเลอมาเคนี่ค่อนข้างจะโอเค อุ้ยผู้ชายซ้ายมือนี่ดีมากเลยอ่ะ เห็นไหม เอฟ ซี แม่แบบขนลุก ดูดูดูแฟชั่นคนแถวนี้นะจ๊ะ โปะนะจ๊ะ คนไทยปะวะ <laughs> ทักมาด้วยนะ ถ้าเป็นคน ปัวปัวเห็นไหมลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยค่ะ มาร์คเจคอบนะ น่ารักนะเนี่ย คล้ายๆชแนลนะ แต่ราคาถูกกว่าเยอะเลยอ่ะ อยู่ใจกลางของเลอมาเคนะครับ อยู่ใกล้ๆกับห้างเนี้ยครับ W เอ่อ บี เอช วี นะครับ มีทั้งของผู้หญิงและของผู้ชาย ของลดราคาตอนนี้เยอะมาก แล้วก็ตรงนี้มันจะใกล้กับโลเตเดวีด้วยนะครับ ลดราคาแบบ ยี่สิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ดอกจุกๆ เลนะครับ กอมเดกาซองจุกๆเลย เกย์อย่างแท้ทรูนะคะ ใครจะมาหาเหยื่อมาแถวนี้เลยจ้ะ ดูนะ มีชื่อถนนอยู่ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะไปเดินช้อปปิ้งเดอะคูเปอร์นะครับ แล้วก็ซันโดรลดราคา ชอบอันนี้จัง เป็น rainbow color นะครับ ลดราคาเต็มเลย ตัวเล็กไปนิดนึงนะ สีสวยดี สี่ร้อยกว่ายูโรนะครับ ลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์
จบไปแล้วนะครับสำหรับ Shopping Vlog ที่กรุงปารีสของเอ็ดหวังว่าเพื่อนๆจะได้รับความบันเทิงไม่มากก็น้อยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Eddy Voyage สามหกห้า ด้วยนะครับ มีคลิปช็อปก็ต้องมีคลิปกินนะครับ เดี๋ยวตามมานะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ บาย ใครเข้ามาดูแล้วไม่กด sub ขอให้โสดตลอดชีวิต ค่ะ